ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง ผลแห่งความชอบธรรม คุณจะเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ในและด้วยผลแห่งความชอบธรรม จากการยืนอย่างถูกต้องกับพระเจ้าและทำสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์ ผู้ที่ได้รับการเจิม เพื่อพระเกียรติและการสรรเสริญของพระเจ้า ที่พระสิริของพระองค์จะสำแดงออกและถูกรับรู้ ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่า เราเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรม อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อที่สามกล่าวว่า เพื่อจัดเตรียมให้กับพวกที่ไว้ทุกข์ในซิโยน คือให้มงกุฎแทนขี้เถ้าแก่พวกเขา และให้น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ เสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตวิญญาณที่ท้อแท้ แล้วคนจะเรียกพวกเขาว่า ต้นโอ๊กแห่งความชอบธรรม ที่พระยาเวห์ทรงปลูกไว้เพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ เราเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรม ที่พระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อให้เกิดผลแห่งความชอบธรรม ฮาเลลูยา พี่น้องคะ สิ่งนี้ทำให้ระลึกถึงพระคำของพระอาจารย์ ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่ห้าที่ว่า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ในข้อที่แปด พระองค์ตรัสต่อว่า พระบิดาของเราทรงได้รับพระเกียรติเพราะเหตุนี้ คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมาก และเป็นสาวกของเรา ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่แปด เราสำแดงตัวว่าเป็นสาวกของพระองค์ เมื่อชีวิตของเราเต็มไปด้วยผลแห่งความชอบธรรมมากมาย นั่นคือการงานแห่งความชอบธรรม พี่น้องคะ ทุกที่ที่คุณพบตัวเอง จงสำแดงผลแห่งความชอบธรรมให้ปรากฏ นั่นคือผลิตการงานแห่งความชอบธรรม เพราะว่าคุณเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ คุณจะสำแดงออกถึงบุคคลที่คุณเป็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณ คือสิ่งที่จะสำแดงออกมาภายใต้ความกดดัน ดังนั้น เนื่องจากคุณเป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรม ความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ จึงเป็นธรรมชาติของคุณที่จะเดินในความชอบธรรม และทำงานแห่งความชอบธรรม ในมัทธิวบทที่สิบข้อที่แปด พระเยซูเจ้าทรงบัญชาเราให้สำแดงผลและการงานแห่งความชอบธรรมออกมาเปล่าๆ เมื่อพระองค์ตรัสว่า จงรักษาคนป่วยให้หาย จงทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้น จงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาด และจงขับผีออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆ ก็จงให้เปล่าๆ ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ฉบับ เอ็น ไอ วี กล่าวว่า และเพื่อสวมตัวตนใหม่ ซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้นให้เป็นเหมือนพระองค์ในความชอบธรรม และความบริสุทธิ์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องทิ้งสิ่งจอมปลอม และพูดความจริงต่อเพื่อนบ้านของตน เพราะเราทั้งปวงล้วนเป็นอวัยวะเดียวกัน และเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงสอง และเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่แปดถึงสิบ ฉบับ เอ็น ไอ วี กล่าวว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบพระเจ้า ให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรัก เหมือนที่พระคริสต์ทรงรักเราทั้งหลาย และประทานพระองค์เอง เพื่อเราเป็นเหมือนของถวายอันมีกลิ่นหอม และเครื่องบูชาแด่พระเจ้า เพราะเมื่อก่อนท่านเป็นความมืด แต่เดี๋ยวนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง เพราะผลของความสว่างประกอบด้วยความดีทั้งปวง ความชอบธรรมทั้งมวล และความจริงทั้งสิ้น จงหาให้พบว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงระลึกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ถูกสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อการดี เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรม ที่พระองค์ทรงปลูกไว้ เพื่อให้เกิดผลแห่งความชอบธรรม ชีวิตของข้าพระองค์สะท้อนถึงความชอบธรรมของพระองค์ และเป็นพยานถึงความดีงามของพระองค์ต่อโลก ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์